สวัสดีครับมาเจอกับช่างตี๋หลักหก Channel นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ ช่างตี๋กลับไปอาบน้ำนะครับ พี่น้องก็ วันนี้หลายคนถามว่าช่างตี๋อาบน้ำกี่โมงครับก็กะอาบนะครับ <laughs> รอไปเสร็จตึงตื่นนะครับก็อยู่ที่ห้องครับวันนี้ก็เดือด <laughs> นี่ในห้องช่างตี๋ครับ ก็ฝากติดตามช่างตี๋ด้วยนะครับ ก็ ช่างตี๋ก็หลักคนเดิมเดิมคือทำคลิปบ่อยนะครับช่วงนี้ก็ เดี๋ยวขอแสดงขาก่อนขากล้อง ก็ทำคลิปบ่อยนะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ได้หายไปหน้าหายตาไปไหนนะครับ ก็เยอะได้บ้างครับ ก็เยอะกันเดียวกันนอนแล้วก็นี้ก็ไปทำงานบ้านพ่อด้วยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ช่างตี๋ก็ ตั้งกล้องเอาไว้ที่นี่นะครับ แล้วก็ช่างตี๋ก็ไปอาบน้ำด้วยนะครับ ก็ฝากติดตามนะครับ ก็ช่างตี๋ก็ไม่ได้ตัดเพิ่งลงคลิปนี้เพิ่งลงคลิป วันเช้าอ่ะที่ถ่ายช่างแมวอ่ะ ก็ลงคลิปนั้นไปแล้วนะครับ ก็คลิปนั้นก็คนดูยังไม่ได้เลยครับ ก็เดี๋ยวช่างตี๋ขาอาบ น้ำก่อนครับเดี๋ยวจะติดตามกัน ไปอาบน้ำแล้วนะครับ ก็อาบน้ำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ช่างตี๋ก็ขอตัวนอนก่อนนะครับ ฝากติดตาม subscribe ช่างตี๋หลักหกด้วยนะครับ ก็ช่างตี๋ก็นอนละให้ฟังเสียงแอร์กัน โอเคครับ